โดยเนาะพี่น้อง <laughs> สป๊อกเพิ่นไปซอกใบอัน
ใบ
อันอัลตราซาวด์มาแล้วเนาะ
อัลตราซาวด์มาใหม่
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอามาให้เบิ่งก็คือหูอัน
เพศ
ที่อันแพทย์เพิ่นคาดคาดเดามื้อเด็กเกิดนี่ก็
ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่เดือนสามเนาะ
เลย
แต่บ่ฮู้ว่าสิ
มื้อใดเนาะ
แม่นหรือบ่บ่ฮู้ว่าสิออกออกมื้อที่เพิ่นนัดหรือบ่หรือว่าสิเลยไป
เลย เนาะ
หรือว่าสิออกก่อนเนาะ
เลย
<laughs> เด้รายละเอียดเพิ่นบอกเบิดนำนี่น้ำหนักของลูกแล้วก็มื้อเพิ่นนัดเป็นมื้อวันที่ยี่สิบสี่เดือนสาม
เลย เลย
รอรุ่นไปกะ ประมาณวันที่สิบกว่านี่ก็คล้องแห้งจ้อจั่นเขาแล้วเนาะ
เนาะ
<laughs>
อืม
ชาข่อยหันเลยเลยเลยไปสองมื้อเลยมื้อเพิ่นนัด
อืม
เพิ่นนัดวันที่สิบเจ็ดออกสิบเก้า
อืม
รอรุ่นไปเรื่อยๆ <laughs> ไก่สิฮอดแห้งใจจดใจจ่อเนาะ
รอเบิ่งเพิ่นออก
<laughs>
นั่งโอ้ยสิเจ็บเพิงสิเจ็บนั่นบ่มานั่งคิดนั่งหยังเออ
บางทีบุญวาสนาเฮานั่นก็ได้ง่ายก็มี
เออแต่ตอนแรกก็ยากอยู่แม่เห็นเคยออกลูกคนแรกก็ออกยากคือกันผู้ชาย
โดย
อืม
โดยสบายดีเด้อ
สวัสดี
<laughs> มื้อนี้ก็เข้ามาหาอันสาวป๊อกอีกพี่น้องเอ้ยพอดีมาแต่ตลาดใหญ่พาเอื้อยไปซื้อเครื่องแวะเข้ามาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นออกลูกแล้วบ่วะ <laughs> ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอยู่
โดยอ่ะเป็นจังใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วแล้ว
อืมได้หยังกินมื้อนี้
ตำบักถั่วแกงปลา
ตำบักถั่วกับแกงปลา
ปลาดุก แกงปลาดุกใส่มะเขือ
เออ ปลาดุกพันธุ์นี้
ปลาดุกนาแหละอันซื้อเขาสิบพัน
เออโดยอยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
อยู่กับแม่แต่ว่าแม่ลงไปหลิ้นลุ่ม
อืมมีงานบ่ในบ้าน
บ่ลงไปนั่งหลิ้นนั่งหัวนี่
เออ <laughs> เป็นจั่งใดท้องอะยังบ่ทันได้อั่นไปอัลตราซาวด์บ่
ไปอัลตราซาวด์มาแล้ว
ว่าแนวใดบัดนี้
แต่ว่า ลูกแข็งแรงดีแต่ว่าโตใหญ่เด้อเพิ่นว่าลูกโตใหญ่
ป๊า เนาะกะสิคลอดธรรมชาติได้อยู่บ่
เราก็ยังบ่รู้เพิ่นว่าน้ำคร่ำก็น้อยเดียวเพิ่นว่า
โอ้เนาะ
น้ำคร่ำน้อยแล้วก็ไส้แห้ก็ยังอ่อนอยู่เพิ่นว่า
โดย
แต่ลูกก็กลับหัวแล้วมันโอยแล้วแต่ยังโอยบ่หลายหั้นนะ
โดย
ยังบ่ลงสุดหั้นนะ
และเพิ่นในนั่นบ่เพิ่นได้นัดมื้ออยู่บ่
ก็บ่ได้นัดได้ไปตรงคลินิกนี่
โอ้เอายันว่าในใบอัลตราซาวด์หั้นบอกได้แต่เก่าว่าสิคลอดมื้อใด
บ่ เราบ่ได้ไปโรงบาลเดะเราไปคลินิก
ในคลินิกหั้นแหละใบอัลตราซาวด์บอกเด้
บ่ อ๋อ
ลองไปอ่านคืนเบิ่งเด้อ
เนาะ
ว่าสิบอกบางทีคือข้อยให้เพิ่นบอกว่าวันที่ วันที่สิบห้าเนาะ
อืม
เลยไปเป็นวันที่สิบเก้า
เราบ่ได้อ่านบ่ออกภาษาลาว
โอ
เพิ่นให้ใบมาอยู่แต่บ่ได้เปิดเบิ่ง
้ โดย
แต่จักไว้ในไสแหละ
จะไว้หมออยู่บ่เอามาเบิ่งดู
จักแม่เราเอาไว้ไส น่าไว้ถิ้มไว้ในรถนี่แหละ
<laughs>
แต่เพิ่นเก็บ
เด็กน้อยจับไปลิ้นแล้วบ่จักติ
บ่ดอกเป็นซองได
โอ้
อืม น่าจะอยู่ในเทิงตู้นี่แหละ
คันเพิ่นได้บอกนะแม่นอยู่เด้คันบ่นั่นก็แบบคันสมมุติว่าเพิ่นบอกนี่บางทีก็สิออกก่อนสักสองมื้อ
บ่
บางทีก็สิออกหลังเพิ่นนัดหั้นนะ
อ๋อ บ่แหละเอามาเบิ่งเนาะ
ประมาณนี้ เลย
จักเพิ่นวางไว้หม้องใด
ก็อย่าดอกเนาะยันว่าหาบ่เห็นบ่แล้วเจ้าก็ลองอ่านคืนเบิ่ง
อือ เมื่อวานนี้อากาศดีเนาะ
แม่นตอนเช้านี่ก็คือครึ้มๆแบบ
เนาะ
คือฝนสิตก
แต่เมื่อวานนี้ครึ้มกว่านี้นะแดดบ่มี
กำลังดีใจ
เนาะ
<laughs> อ่าแต่ว่าเรื่องเพศนี่เพิ่นก็ว่าผู้
ผู้ชาย
ผู้ชายมื้อนั้นก็เว้าว่าผู้ชายบ่
โดย
โอ้ยังคือเก่า
อันนี้ก็ผู้ชาย
ก็แสดงว่าแม่นความเพิ่นแหละเนาะ
อือ
เพราะว่าสองบ่อนก็ว่าผู้ชาย
บ่อน บ่อนแรกก็ว่าผู้ชาย มาบ่อนใหม่ก็ผู้ชาย
นั่นเด้
แสดงว่าเป็นผู้ชาย
แม่น
ได้ผู้หญิงก็บ่ได้เนาะ <laughs>
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะผู้ชายก็แล้วแต่บางคนมันก็ค้ำคูณก็มีหั้นนะ
เนาะ
อันท้องนี่ใหญ่เพิ่นว่าน้ำหนักลูกนี่ไอ้นี่บ่ลูกแข็งแรงน้ำหนัก
เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้บอกน้ำหนักน้ำหยัง เพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดหลายนะ
เอา
เราก็เลยบ่รู้ว่าลูกน้ำหนักเท่าใด
คือสิอ้วนลงลูกอยู่เบิ่งเจ้าก็เนาะ
เนาะ
แม่บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้
แม่น เขาว่าลูกโตใหญ่
บางคนนี่ท้องบ่ใหญ่แต่แม่บวมคันว่าแม่อ้วนหั้นนะ
โดย เราว่าน่าสิลงลูก
แม่น
เนาะ เป็นเพราะเรากินมันหลายเนาะ
เออ
เราก็มักกินมันหลายอยู่เดะ กินมันหมูมันหยังนี่ พวกนึ่งมันหั้นนะ
เออก็พยายามบ่กินมันหลายเนาะเพราะว่าเวลาเราออกมันก็ไข้หลาย
เนาะ แม่นเห็นไข่นำตอนอัลตราซาวด์ไข่หลาย
ย้านออกยาก ย้านออกยากเด้บ่แม่นหยังดอก
เนาะ
ไข้หลายแล้วมันพืดเด้
อือฮึ
เวลาเราเบ่ง
น้ำก็น้อยเพิ่นว่า
คิดง้อแต่ย้านอันออกธรรมชาติบ่ได้หั้นแหละเนาะ
เนาะ <laughs> คิดไปแล้วเราก็ด
ก็บ่คือว่าแหละเนาะก็บ่ต้องกังวลพังเบิ่งว่าฮอดมื้อได้แล้วสิเป็นจั่งใด
เออ แม่น
คิดไปก่อนก็แฮ่งไอ้นั่น <laughs> แฮ่งสิอุกใจหั้นนะ
<laughs> คลอดยากก็มีแต่ไปสวรรค์หั้นแหละเนาะ
แม่นหั้นแหละฮอดมื้อมันแล้วมันอยากออกแล้วคัน
อืม
คลอดธรรมชาติบ่ได้ก็
ไปสวรรค์พู้นแหล้ว
จำเป็นแหล้วเนาะเพิ่นหักสิส่งหั้นนะ
โดย อืม
<laughs> มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเอ้ยถามสป๊อกให้แหน่ว่าคันสิรับอัน
ฮะ ลูกบ่
เป็นพ่อของลูกรับดูแลนี่สิได้บ่แต่ว่าขอความจริงใจเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อ คนไทยหรือคนลาวน่ะ
พี่น้องทางฝั่งไทยเราพู้นแหละ
เออ ความจริงใจมันก็ได้แหละ แต่เราหั้นยังบ่รู้นิสัยเขาหั้นนะ
เนาะ
บ่รู้ว่าเขาเป็นแนวใดหั้นนะ
แต่คือทางสาวป๊อกนี่ก็เปิดใจอยู่บ่แบบถ้าว่ามีคนอยากเข้ามาในชีวิตเราน่ะ
เราก็เปิดใจแหล้วคันเรารู้นิสัยใจคอเขาเนาะ แต่เรายังบ่เห็นการงานเขา
อ๋อ
เขาเฮ็ดอิหยัง อาชีพอิหยัง แล้วเขาเป็นแนวใดนิสัยหั้นนะ
โดย แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ปิดกั้นเนาะ
เราก็ โดย บ่ได้ปิดกั้น เพียงแต่ว่าเพิ่นสิเข้ามาแนวใดหั้นนะ
โอ้โดย
โดย
อันเรื่องลูกเรื่องเต้านี่ก็มีอยู่บ่คนว่าอยากได้อิหยัง
มี เพิ่นอยากเซ็นเอา
อ๋อ
บางทีก็อยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกก็มี
คน คนในบ้านนี่บ่
คนไทย
อ๋อ
โดย
โดยอ่าคือสาวป๊อกนี่คิดแนวใดเพิ่นว่าอยากได้ลูกของเราไปเลี้ยง
เราก็บ่ให้ไปแหละ
บ่ให้
โดย
แม่นแหล้วเนาะลูกเราจั่งใดสิทุกข์สิยากจั่งใดก็อยู่นำกันไคแน่
โดย
แบบคิดไปแล้วสมมุติคือไปอยู่นำเขาแล้วย้านเขาเจ้าบ่ดีนำลูกเราซี้บ่
แม่น แล้วก็เขา เรายังบ่รู้จักเรา เราก็ยังบ่รู้จักเขาเนาะ คันเขามาเรือนเรา มารู้การอยู่การเป็นเราเนาะ
โดย
อือ แล้วเราก็รู้จักเขาหั้นนะ รู้ใจ รู้จักนิสัยใจคอเขา เราก็สิโอเคอยู่
คันสมมุติคือคนนำบ้านเนาะเป็นแบบพ่อกระแด้งแม่กระแด้งนี่อยากได้ลูกเจ้าไปเลี้ยงเจ้าก็สิให้เพิ่นอยู่บ่
อืม
<laughs>
<laughs> บ่ให้แหละ
แฮ่งแล้วเลยเนาะคนในบ้านว่าแฮ่งเห็นกันซุมื้อเนาะ
เออ คันว่าญาติพี่น้องเพิ่นอยากเลี้ยงก็ให้เลี้ยง
แต่ว่าเรายังเป็นแม่คือเก่าเนาะ
โดย
เบิ่งแยงช่วยกันซี้บ่
โดย เพราะเราก็อยากไปเฮ็ดเวียกแหน่เดะ
โอ
เพิ่นก็บ่มีลูก
้
บางเทื่อญาติเพิ่นอยากได้ลูกเพิ่นก็บ่มี เพิ่นก็อยากได้คือกัน
โดย
แต่บางคนก็อยากได้ผู้หญิง มันผัดออกมาเป็นผู้ชายเนาะ
โอ้โดยอันนี้คือลูกเจ้านี่วางแผนไว้ว่าจั่งใดซะสิให้พี่น้องเลี้ยงบ่
เขาว่ามีเงินคันแม่เพิ่นบ่เลี้ยงก็จ้างเขาเลี้ยง
โอ้
จ้างคนบ้านใกล้แหละเลี้ยง
โดย
สำหรับคนที่เพิ่นลำบากบ่มีเงินใช้หั้นนะ บ่มีเวียกเฮ็ดหั้นนะ
โดย อ่า อันฟังสาวป๊อกเว้ากี้นี่คิดว่ามีพี่น้องที่บ่ได้ลูก
ก็มีบางคนว่าอยากได้หลานสาวว่ะ แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นน่ะอยากได้เป็นผู้หญิงเนาะ
อยากได้ผู้หญิง เพิ่นบ่อยากได้ผู้ชาย
โอ้ โดย ก็ออกมาก็คือมีแต่ให้แม่และเลี้ยงท่าเนาะ
โดย
ถ้าแม่เลาว่าจั่งใดซะ
ก็เอาเงินจ้างเพิ่น เพิ่นก็จำเป็นหั้นแหละเนาะ
<laughs> เฮ็ดได้หลานเจ้าของเนาะ
<laughs> เพิ่นก็ เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็ต้องเลี้ยงหั้นแหละแม่น่ะว่ะ
โดยแม่นนั่นแหละ
คันเรามีเงินให้ คันบ่มีเพิ่น
หนึ่งมาก็หลานเจ้าของออกมาแล้วแพงปะโถ่
ก็เขาก็มีทั้งแพงทั้งร้ายหั้นแหละ ทั้งด่าหั้นแหละแต่ว่าก็จำใจเนาะ
แม่น มันเป็นแล้วเดะเนาะ
โดย
คันว่าบ่เลี้ยงให้บ่เบิ่งให้บัดอยู่นำกันบัดบ่มีรายได้เนาะ
ก็จำเป็นต้องเลี้ยงเอง คันเพิ่นบ่เบิ่งให้ คันเพิ่นสิไปไทยไปอยู่นำน้องหยังหยังไปเที่ยวก็จำเป็นต้องเบิ่งเอง
โดย
แต่ก่อนเพิ่นก็ไปอยู่ไทยอยู่มาสิบกว่าปี สิบเจ็ดปี
โอ
ก็ในเรือน้นี่แต่ก่อนก็ยังเรือนยังบ่แล้วบ่หยัง มันช่วงมันแล้วช่วงโรคระบาด ก่อขึ้นมาเรื่อยเรื่อยหั้นนะ ช่วงมาอยู่ช่วงโรคระบาดได้มาอยู่ได้สี่ปีแล้ว
อืม
ปกติก็สิอยู่ไผอยู่มันหั้นนะ
โดย
แม่เพิ่นก็สิอยู่ต่างหาก น้องก็สิอยู่ต่างหาก หากินไผกินมันน่ะ
โดย อ่ะ ขออนุญาตถามเนาะ คือเห็นแต่ทางสาวป๊อกนี่เว้าแต่เรื่องแม่ คือพ่อนี่ก็
เสียแล้ว
โอ้ พ่อเพิ่นเสียแล้วเนาะ
โดย
โอ้ ขอแสดงความเสียใจนำเด้อเนาะ
โดย
พ่อนี่เสียแต่เฮิงแล้ว
ได้สามสี่ปีแล้วอะเสีย
อื
สี่ปีแล้ว
ม โดย
โดย
อ่า เรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ได้เฮ็ดอยู่บ่
ได้เฮ็ด คันว่าไปอยู่ไทยก็บ่ได้เฮ็ด
โดย
เพิ่นก็ซื้อข้าวกิน
โอ้ แถวอั่นเซโนนี่ก็มีไร่มีนาคือกันเนาะ
มี แต่ว่าต้องขี่รถออกไปอีก
โอ้ โดย ไผจะพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บางเทื่อก็จ้างเอา บางเทื่อก็น้องไถแหน่ จ้างน้องแหน่แหละ จ้างญาติอาศัยกันเนาะ
อ๋อ โดย
ยามมีก็แบ่งให้เพิ่น ก็สิแล้วช้าแหน่เพราะบ่มีไผเนาะ
โดย แต่ละปีก็ได้ข้าวอั่นประมาณเท่าใดได้หลายอยู่บ่
คันว่ามันแล้งแรงก็ได้ประมาณซาว ซาวเก้า คันว่างะ มันบ่แล้งแรงเนาะ น้ำดีก็ได้ประมาณสามสิบกว่า สามสิบเก้า สามสิบแปดนี่แหละ
โอ้ โดย ก็แสดงว่าบ่กว้างปานใดเนาะ
โดย ก็ช่วงญาติพี่น้องมาโฮมกันก็บ่พอกินซื้อกิน
โอ้
แต่คันว่าเหลือกันสองคนนี่ก็พอกินอยู่
โดย แม่นมันบ่หลายเนาะ
โดย
บ่หลายคนเดะ
โดย
ข้าวประมาณยี่สิบเก้าหาสามสิบปลายสอบ คันปีใดว่าผลดีเนาะ
โดย
ซื้อข้าวนี่ก็คือสิแพงอยู่เนาะ
โอ้ เพิ่นว่ากระสอบละ สอบละเจ็ดแสนเลยเนาะตอนนี้เนาะ
โอ้
เขาซื้อกินน่ะ แต่ก่อนบ่ฮอดเนาะ
โดย
แพง
คือว่าแหละ เขา ข้อยบัดบ่ได้ค่อยซื้อข้าวสารหั้นนะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบคนบ่หลาย
อืม
บัด ได้บ่หลายก็พอ พอกิน
อืม บ่พอบางเทื่อ
เราบ่ได้ขายเดะ อืม ข้อยบัดอยู่สองคนเดะ
จักหน่อย เออ คันสองคนพออยู่เนาะ
สองคนสามคนพ่อแม่ลูกหั้นนะ
อืม แต่นี่บ่พอ เพิ่นมาโฮมกันแล้วบ่พอเดะ
อืม
บางเทื่อหมาอีกห้าหกตัว ไก่อีกเดะ บ่พอ
เออ
บางเทื่อต้องซื้อที ทีละสอบข้าวมากิน
โดย
แต่ปีนี้เพิ่นไปไทยกันหมดเนาะ แบบเพิ่นสิเหิงๆเพิ่นสิมานั่นน่ะ แบบช่วงเพิ่นมาก็สิมีหมู่มีคู่มาอาศัยนะ
โดย คันสมมุติว่าเบิดก็ใครอยู่มีผู้ไปหาเงินอยู่เนาะ ก็พอได้ยืนบ่
ก็ ก็ยื่นแหน่บางเทื่อก็ติดแหน่ก็ให้เพิ่นหั้นน่ะ ก็ค้างบ่หลายหั้นนะ
อืม
แบบคนเคยเอานำกันหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็ให้ติดให้ค้างนิดๆหน่อยๆก็ได้
หมายถึงค้างเงินบ่หรือว่ายืมเขา
แบบค้างเงินหั้นแหละ แบบจ่ายบ่ครบหั้นนะ
โอ้โดย
หมดมากินขาดแล้ว
ซุมื้อนี้ก็คือทางสาวป๊อกนี่ก็บ่มีรายได้หยังแล้วบ่
โดย <laughs> บ่มีรายได้และอุ้มท้องจักสิไปรับจ้างอิหยังได้
ไปบ่ได้เนาะเอาพื้นเฮ็ดงานหนักก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย เพิ่นก็บ่เอาแล้วท้อง
แม่นคนท้องปุ้งเพิ่นก็บ่อยากใช้เวียกเนาะ
เออ เพิ่นก็ย้านเราแท้งเราหยังหั้นนะ
แม่น
แต่สำหรับเราเราหั้นอยากเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นก็บ่รับ
แม่น อดเอาเนาะจักหน่อยลูกออกไอ้พักฟื้นเจ้าของแข็งแรงจักสามสี่เดือน
อ้อ เหิงไปเนาะ สามสี่เดือน
อ่าก็แล้วแต่ผู้แข็งแรงไวช้าเนาะ
เนาะ
แล้วแต่
เราก็ย้านจั่งซั้นแหละ คันมีบุญแข็งแรงไวก็อยากไปไวอยู่เนาะ
แม่น ส่วนหลายคันเราคลอดธรรมชาติก็สิแข็งแรงไวอยู่
คันมีเวียก
เพราะว่าเรา
บ่คันว่า
บ่ได้อั่นเจ็บปากบาดเดะ
ผ่า เออ คันผ่านี่คือสิเหิงเนาะ
แม่น
เราก็ภาวนาให้ออกธรรมชาติ
หนึ่งมาเราผ่าพัดเราก็คนทำมาหากินเนาะ
อืมยกของหนักของหยังเนาะ
เราเฮ็ดเวียกหนัก แม่น ลางเทื่อแผลทางนอกมันนี่ตกเกล็ดแล้ว เกลี้ยงแล้ว
อืมแต่ว่าข้างใน
แต่ว่าทางในเดะซะ เพราะว่า
นานหาย
มันอาจจะหลายชั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นปาดกว่าจะฮอดลูกเราหั้นนะ
อืม เราเห็นอยู่ในคลิปเพิ่นปาดเนาะ
แต่อันนี้ก็บ่รู้ดอก ก็เดาไปซื่อซื่อหั้นนะ
อืม
ก็คือสิหลายชั้นพอสมควรนะ
เห็นอยู่ในคลิปเพิ่นผ่าออกอะ
กว่า กว่าสิฮอดพกลูกเนาะ
ก็หลายชั้นอยู่
คันนั่นก็ได้ธรรมชาตินะ
ก็สิไคแหน่เนาะ
แข็งแรงไว เฮ็ดเวียกไว บางคนสองเดือนก็ไปทำงานแล้ว
ได้แหล้วเนาะ
ปะลูกแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ อั่น งานอยู่หาดแห่คน คนกำลังเริ่มมาเรื่อยเรื่อยนะ มันสิหมดก็ช่วงตอนใกล้สิเฮ็ดนานี่นะ เขาสิขึ้น ก็ ก็อยากไปตอนสงกรานต์ก็คือสิ จักสิได้ไปบ่ได้ไปลูกก็ยังบ่ทันออก ว่าสิพักฟื้นก็สิหายเนาะ
โดย อ่า บางทีว่าเจ้าว่าเดือนนี้เดือนคองนี่ บางคนน่ะฮอดสิบเดือนก็มีเดะ
อืม ป๊าด
ท้องข้อยสิบเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
คือหึงแท้เนาะ
ข้อยถือพาลูกข้อย
เออ บ่โตใหญ่บ่ซะฮอดสิบเดือนพู้น
สามโลครึ่ง
ป๊า จั่งซี้
ข้อยจนคิดว่า โอ๊ย คือนานออกมาแท้ลูกอันแข้วบ่แม่นแข้วออกคาท้องแล้วบ่ <laughs> เพราะว่าหนึ่งมาเราก็ท้องใหม่เนาะ
เนาะ <laughs> เนาะ เออ
ท้องใหม่แล้วก็ท้องแรกเนี่ย
อืม แม่น
คิดว่า เอ้า อัน คล้องอยู่แล้วว่าโอ้ยมื้อใดเด้สิออกเนาะแบบมันเป็นเดือนคล้องคือเจ้านี่แหละอ่าบัดคล้องไปคล้องมามากวด
โดย เนาะ ก็เลยบ่รู้ว่ามื้อใดสิออกเนาะ
แม่นมานัดหมอห้องมาหาหมออยู่ห้องหมอเมืองนี่ก็เพิ่นก็นัด นัดฮอดมื้อนัดก็เลยไปอีกหั้นนะ
อืม อืม
ไปอามาโลดไล่เบิ่งก็คักนั่นสิบเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
อืม เหิงแท้เดะ
บัดออกมาก็
เก้าเดือนเราว่าอุ้มท้องมาเหิงนี่ยังสิฮอดสิบเดือนเนาะ
แม่นเขาเจ้าว่าข้อยหลงมื้อบ่บ่ได้หลงเนาะมันก็มีเดะ
เราก็ไปหาหมอตรวจตลอดหมอก็บอกว่าเท่าใดเท่าใดสิออกเนาะ
แม่นแม่ข้อยก็มีผู้หนึ่งลูกเพิ่นน่ะสิบเดือน
อืม
เพิ่นถือพาสิบเดือน แต่ออกมาก็สามโลครึ่งแต่ว่าสิซุมื้อนี้ว่าสิคุยสิมายแบบอ้วนหยังก็บ่เป็นคนเนื้อแน่นแบบน้อยนะ
เหิงอีหลี อืม คันโตสามโลครึ่งนี่โตใหญ่สุดแล้วบ่หรือว่ามี มีหลายกว่านี้
มีอีก มีอีกบางคนฮอดสามโลแปด
ป๊าดโธ่
ลูกอันผู้ละย่างมาเมื่อกี้นี้เอื้อยค่ะลูกละสามโลแปดออกมาคือหมอนนี่
เออ บ่ บ่ ป๊าอ้วนท้วนเนาะออกมาเนาะ
<laughs> หากเราได้เองเดะ
บ่
เราคลอดธรรมชาติได้
เก่งเนาะ
เก่งหยังวะ ลูกข้อยก็สามโลครึ่งค่ะ คือแบบบ่ได้ใหญ่ปานใดนะ
คันโตน้อยสุดจักโลดอก โตน้อยสุด
สองโลห้าก็มี
สองโลห้าน้อยสุดเนาะ
สองโลห้า สองโลสี่
เออ
มันก็มีเด้ผู้น้อยๆแฮงอะไรก็มีคนบ้านข้อยออกมาหั้นได้โลเจ็ด
บ่ โตน้อยน้อยออกมาเนาะ
น้อยคือกบนี่เด้เว้านะ
เออ แม่น แต่เป็นตาสงสารเนาะ
แบบเราไปเบิ่งนี่ลางเทื่อเราคิดย้านเดะแบบมัน
อืมแต่เพิ่นสิเนาะ
มันน้อยโพดเดะเราสิอุ้มก็คือย้านมันหักมันหยังอะนะ
อืมย้านว่าโอ้ แบบเพิ่นสิรอดบ่แนวใดคิดไปต่างต่างนานาเนาะ
แม่นแต่ลูกเราก็ใหญ่เดะฮอดซุมื้อนี้ก็สมบูรณ์เบิดทุกอย่างเว้าหยังก็เกลี้ยงรู้
อืม พูด พูดถึงเพิ่นออกมาตัวน้อยนี่ก็บุญของแม่นำเนาะ บ่บ่เจ็บหลายเนาะ
แม่น
แล้วลูกออกมาก็แข็งแรงอีกหั้นนะ
แม่นบางทีแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงหลายการที่เกิดมาตัวน้อยเนาะบางทีมันก็
โดย เนาะ แม่น
เพิ่นเอิ้นอิหยังภูมิต้านทานอิหยังบ่
บ่แข็งแรงบ่
บ่แข็งแรงแบบ
อา
มันตัวน้อยเกินเกณฑ์หั้นนะ
อืม ๆเข้าใจ
คันเด็กน้อยประมาณสองโลแปดหาสามโลนี่ธรรมดาอยู่อยากหลายอยู่
อืมอืม
คันน้อยเกินไปแบบโลเจ็ดนี่ก็อยากน้อยนักสิมีหั้นนะ
เนาะ เราก็เห็นอยู่หลานเราออกมาตัวน้อยน้อยหนึ่ง โอ้ย ใหญ่บ่วะ
โดย
ก็ก็เลี้ยงนมป๋องไปเรื่อยมันก็ใหญ่ก็แข็งแรงดี
ลูกเจ้าอันเจ้ากับลูกนี่น้ำหนักเท่าใดจ้ะเดี๋ยวนี้
รวมทั้งหมดก็ห้าสิบกว่าแหละ
ห้าสิบกว่า
โดย
ก่อนถือพาได้จ้ะ
สี่สิบ อืม สี่ น้ำหนักข้อย
สี่สิบสี่อ๋อ
สี่สิบสี่ น้ำหนักก่อนถือพา คือสิรวมของลูกกับ เนาะ
ลูกข้อยหั้นเวลาไปนั่นน่ะเพิ่นบอกข้างในได้ว่าน้ำหนักลูกเท่าใดเท่าใดเดะ
อือ เพิ่นยังบ่ได้บอก เราก็บ่ได้เบิ่งในบิลในหยัง
อืม
เพิ่นก็อัลตราซาวด์เบิ่งเหิงเติบอยู่ เบิ่งหน้าเบิ่งตา
อืม
แต่เห็นแต่หน้ากับอันตาแล้วก็อันตรงนี้เพิ่นมือเพิ่นกันไว้ปากเพิ่นบ่เห็น
เอ๊
<chuckles>
<chuckles>
อืม โตใหญ่เพิ่นว่า
อดเอาเนาะจังไดก็ได้เห็นหน้ากันแหละ
โดย เพิ่นว่าแข็งก็แข็งแรงดีเพิ่นว่า
แม่นี่ทรมานสุดกะเดือนคองนี่แหละ <laughs>
เนาะ จักมื้อใดสิออกเราก็ว่าเออ
ลางเทื่ออยากไปหันไปนี่ก็ย้านแต่ลูกออกเนาะมันเดือนคองเลยเด้
โดย โดย
ยากเด้
ย้านไปหลุดกลางทางเนาะ
เออ
<laughs> เห็นหลายเทื่อได้คนออกกลางทางนะ สิไปไสนำเขาเขาก็บ่อยากพาไปย้านหลุดออกกลางทางหั้นน่ะ
อืมคันสมมุติว่าเว้าเรื่องได้นี่ก็ให้เป็นเจ้าอยากออกตอนเว้นบ่หรือตอนคืน
ตอนกลางวันเรา
มันสะดวกเนาะ
โดย เพราะเราก็เคยออกตอนกลางคืนกันตอนห้าทุ่ม ตอนสิบเอ็ดโมง ตอนกลางคืน
เอ้า
ตอนแม่เราออกเราอะตอนสิบเอ็ดโมงกว่าเพิ่นว่า
โอ
ตอนกลาง้คืนเดะเรานึกในใจอยากให้ลูกออกตอนกลางวันมันสิได้ง่ายเวลาเจ็บยัง
สมมุติว่าเจ็บท้องก็
ยังมีคนพาไป
ไปสะดวกสบายเนาะ
โดย คันกลางคืนแล้วยากจักสิไปแนวใดเนาะ บัดเจ็บแรงขึ้นมาสินั่งรถจักรก็นั่งบ่ได้บัดนี้
แม่นน่ะแหละ ใครอยู่ดอกอยู่ในเมืองอยู่เอิ้นเอาตุกๆอิหยังบ่มีบ่
บางเทื่อมันก็บ่ได้มาทางนี้เดะ มันก็ต้องไปทางพู้นหั้นนะ
เออ
เพื่อรถสิผ่านมาจักแหล้วคันคนรู้จักเราก็เอิ้นเขาหั้นนะ คันกลางวันมันก็ง่าย กลางคืนเขานอนเขาก็บ่อยากลุกเดะเนาะ
จำเป็นแหล้วเนาะมันไอ้นั่นแหละ
อืม
<laughs> มีรถถกรถไถก็ไปก็ได้อยู่ดอกบ่ได้ไกลปานใด
รถไถก็ของเขาบางเทื่อสิหยิบสิยืนก็ย้านเขาเว้าอยากเกรงใจนะ
โอ้ในเรือนเจ้านี่บ่ได้มีบ่จ๊ะ
ก็มีอยู่มันก็ดีแหน่บ่ดีแหน่นะ มันอยู่นาหั้นนะ
โอ
เขาก็
้
รื้อออกเอาไปปั๊มไดน้ำหั้นนะ กว่าสิเอาใส่อิหยังอีกเนาะ
อ๋อ
คันว่ามีส่วนตัวไว้ในเรือนไคแหน่
เออคือคนนี่อยู่ทางไร่อยู่ทางนาพร้อมอยู่เรือนพร้อมบ่นี่อ้ามีเห็บพร้อม
อืม เฮ็ดมา แม่นลุงเพิ่นเฝ้านา
โอ้
เพิ่นอยู่กับลูกกับหลานเพิ่น ปลูกผักปลูกหญ้ากิน
คันว่าไอ้นั่นยังว่าเตรียมไว้เนาะเตรียมรถเถาะรถไถไว้เรือนหาลางเทื่อเจ็บมากลางดึกกลางดื่นแบบเลยเที่ยงคืนไปมันอยากเงียบเด้เนาะ
โดย เขาก็นอนบัดนี้
เราจับรถไปเองโลด
เนาะ มันก็สิยาก
รถไถก็สิสำบายอยู่เพราะว่ามันทางยางเด้แถวนี้
อือฮึ
มันบ่คือแถวบ้านแต่ข้อยออกมาพี่มันเป็นทางดินแดงเพื่อสิฮอดนะ
เนาะ
จักอะไรเจ็บท้องจักอะไรเจ็บอันโตนคุมนะก็พอแฮง
อีหลีเนาะ
<laughs> อีหลีได้ทรมานนะตั้งแต่บ้านออกมาหันเพื่อฮอดถนนนั้นประมาณสี่กิโลกว่า
เออ เจ็บก็ เออ
สี่หลักกว่า
คันเจ็บหมดเจ็บแรงก็คือสิบ่ไหวเนาะ เห็นเราบางคนจนไห้ร้องปาย
แม่น บางคนนั่นออกนำทางก็มีผู้ใดง่ายค่ะ
เออ
เพื่อรถไถฮอดนะ
เนาะ
<laughs> แล้วก็มาตัดสายแห่
แต่ว่าออกตามทางก็คือสิบ่เสียหลายดอกเนาะ <laughs> ไปออกในโรงบาลย้านแบบว่าเจ็บสองสามชั่วโมงหั้นเนาะ
แล้วก็มาตัดแห่อยู่อันโรงพยาบาลเพิ่นก็เอาซ้ำเก่าหั้นแหละ
เออ
ค่าเพิ่นเย็บเพิ่นตัดแห่เพิ่นบาย
ครัวยางครัวนั่นเนาะ
แม่นเพิ่นครัวเลือดครัวยางเฮาหั้นนะ
อืม
บางคนก็มาใส่น้ำเกลืออยู่พี่
อ๋อ บ่
ออกลูกเดินหนทางก็
ก็บางคนก็บ่แข็งแรงออกมาบ่ได้ก็ใช้น้ำเกลือโรงบาลเนาะ
แม่น
อืม
ทางที่ดีก็อยากให้ไปออกโรงบาลเนาะ เราได้ใส่น้ำกอกน้ำเกลือ คนเรากว่าจะออกลูก
โดย
แบบเป็นคนคนหนึ่งเนาะ เลือดยางเราหั้นนะ
โดย
แม่นอยู่ช่วงแรกๆมันอาจจะบ่มีผล
ตามเนาะ
ข้างเคียงหยัง
ก็ว่าหึงไปหึงมาแบบว่าเป็นออดๆแอดๆเนาะ
โดย
เห็นบางคนก็ว่าจากคนสุขภาพแข็งแรงก็เจ็บป่วยง่ายเนาะ
โดย
ก็มีได้เห็นเหลืองแบบขาดเลือดเหลือง
คนเราก็เปลี่ยนแปลงตอนที่เรามีลูกนั่นแหละ เราออกลูกไปหยังก็เปลี่ยนแปลงไปเบิด
อืม เนาะร่างกายบ่คือเก่าเนาะ
อือ ร่างกายบ่คือเก่า เลือดยางออก
อืม
คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ เอ็น
อืม
ใหญ่ขาดเพราะร้อย เอ็นน้อยขาดเพราะพันว่าซะ
โดย
สิแม่นความพ่อแม่เว้าอยู่
อืม
จั่งใดข้าวเที่ยงนี่กินแล้วบ่
กินแล้ว
<laughs> จักแม่นจักโมงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มาแต่ลมกัน
จ้ะ แม่นเที่ยงแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
ตอนเที่ยงได้หยังกินจ้ะ
ตำบักถั่วหั้นแหละ
เออ ที่เว้าเมื่อกี้นี่กินข้าวเที่ยงบ่
โดย
อ้าไปตลาดมาก็บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเราพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจักสิซื้อหยังย้านบ่ถูกใจเนาะ
<laughs> มื้อวานไปถามซื้อบักพร้าวว่าลูกละสามสิบห้าก็เลยบ่กินจ้ะ
เอ อ
เลยบ่ขาย
สิเอาเงินให้เลาไว้ซื้อกินเองเลาจักเล็กจักน้อยก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ เราอยากหยังก็ไว้ซื้อกิน
อืม
<laughs> บ่พอก็ตื่มใส่
ใจเด้อ
<laughs> โดย อันสิซื้อก็บ่จักว่าอันสิซื้อหยังหั้นนะ
อืม
มื้อนี้มีคนเข้ามาหาอยู่บ่
ยัง
เออ
มื้อซืนนั้นเข้ามา
เออ
โดย ก็เข้ามามื้อก่อนพู้นแหละ เข้ามาเรื่อยเรื่อย แต่อาจจะมีบางช่วงเพิ่นอาจสิไปถ่ายหม้องอื่นหั้นนะ
แม่น
ก็เลยบ่ทันมา
เพิ่นก็สิเฮิงๆมาเจาะเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย บางเทื่อก็มาคุมื้อก็มี
<laughs> โดย
โดย บางเทื่อเพิ่น บางคนก็ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ ยังทันได้ถ่าย
คนเก่านี่บ่มาคุมื้อ
คนเก่าก็บางเทื่อก็มามื้อหนึ่งเว้นมื้อก็มี
เออ
คนใหม่มาก็มี
อ่ะเนาะมาเจาะเบิ่งอันสาวป๊อกมื้อนี้กะย้านว่าเพิ่นได้ลูกแล้วบ่วะ มาเพิ่นยังบ่ทันได้ออกแล้ววะ <laughs> ยังเป็นเดือนคองก็คองไปเรื่อยๆ
<sighs> โดย
<laughs> โดย
ใส่แห่เพิ่นยังอ่อนอยู่เพิ่นว่า
เออ
อือ
หรือว่าก็จื้อคักอยู่บ่เดือน
บ่จื่อเดือน
อ๋อบ่จื้อเดือนปานใดติ
โดย บ่จื่อ
หากอันบอกว่าเดือนคองนี่หมอบ่เว้า
หมอเว้าว่าเดือนคอง
หมอเว้าก็คือตอนแรกเพิ่นก็ต้องสอบประวัติจากเราแม่นบ่ เพิ่นเพิ่นถามข้อมูลบ่
เพิ่นบ่ได้สอบ เพิ่นบ่ได้ถามใด
โอ้ย้านว่าเพิ่นถา
คันว่าโรงบาลน่ะมีประวัติหมด
ย้านว่าเพิ่นถามเราว่าอั่นประจำเดือนเราขาดล่าสุดน่ะมื้อใดนะ
บ่ เพิ่นบ่ได้ถาม
อืมโดยโดย
อืม
ก็อาจจะเป็นเดือนคองอะไรเนาะแต่ยังบ่ฮอดมื้อออก <laughs>
โดย โดยเพิ่นว่าใกล้สิออกแหน่บ่ใกล้สิออกแหน่จักเป็นหยังเพิ่นว่าเราก็งงว่า
ฮะ
<laughs> เพิ่นว่าใกล้สิออกแหน่บ่ใกล้สิออกแหน่ว่ะ <laughs> เราก็เลยงง
แบบใกล้สิออกแน่
เพิ่นว่าใส่แห่มันยังอ่อนอยู่หั้นนะ
เอา
โดยน้ำค่ำก็น้อยเพิ่นว่า แต่ว่าลูกก็โอยหัวแล้วเพิ่นว่า
โดย
แต่ว่ามันยังลงลงแบบบ่สุดหั้นนะ มันลงลงมาหลายแล้วแต่ว่า
มันทันบ่ทันฮอดอันอันนั้นเนาะเพิ่นเอิ้นหยังปากมดลูกบ่
บ่ว่าใส่แห่เพิ่นยังอ่อนอยู่เพิ่นว่า
เอา
น่าสิใส่แห่เด็กน้อยบ่เราก็บ่รู้เนาะ
แม่นนั่นแหละสายแห่เด็กน้อยนั่นแหละ
อ๋อ คันว่ามันแก่แล้วก็คือสิคลอดแหล้วเนาะ อันนี้มันยังอ่อนอยู่เนาะ
แม่น
แต่
ฟังเบิ่ง
พูดถึงลูกก็โตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ จักสิได้ออกมื้อใดเนาะ
<laughs>
สงสัยต้องกินข้าวมื้อละเทื่อแล้วนี่
โอ้ยกินโลดเพราะว่าเราถือพาสิบ่บ่อดเนาะเพราะว่าเราก็สองคนเด้
<laughs> โดย
เรากินส่ำว่าเรากินเพื่ออีกคนหนึ่ง
แต่ว่ามันก็หิวอยู่แต่ว่ามันก็กินได้บ่หลายกินข้าวบ่แซ่บนะเพราะท้องแก่แล้วเนาะ
อืม
ตอนใหม่ๆก็คือว่ากินข้าวแซ่บอยู่บัดนี้กินข้าวก็บ่แซ่บกินได้เนาะ
เที่ยว เที่ยวอันนั้นเอา เที่ยวกินเรื่อยเอาอยากยามใดก็กินบ่อดเนาะ
เพิ่นบ่ให้กินเดะ
ฮะ
เพิ่นให้กินแต่ตอนแลงแล้วก็จบเลย แบบว่าพะเลยมา
มื้อหนึ่งเพิ่นให้กินจักเทื่อจ้ะ
คือค่ำๆทางแม่และย้านออกยากว่าค่ำมาแล้วบ่อยาก้ให้กินเพิ่นว่า
โอ ย เฮ้อๆบ่เกี่ยวกันข้อยลุกกินฮอดตอนคืน
เราเราก็คือกันอยากทรมานเนาะ
เออ
ลูกก็อยากบัดนี้ เอ้าว่าว่าคันว่าแม่เพิ่นสิอดได้อยู่เนาะ
บ่เกี่ยวกันดอกคันพวกหมอกพวกมันน่ะอยากให้งดก่อนช่วงนี้เนาะแบบมันเป็นพวกไขหมอกไขมันหลายหั้นนะงดก่อนข้าวน้ำนี่เรากิน
บ่ โดย โดย อยาก อยากกินบ่กินแล้วนอนบ่ได้บ่อ้าท้องมันคือบกๆว่ะ
โอ้ยคนท้องนี่ลำบากเด้อบ่ได้กินกันจักจนไห้เดะอยากหยังก็ได้
มันคือสิแสบๆเฮาออกไปเฮามาเนาะ เออทรมาน
อยากบ่แล้วได้
เราบ่ร้ายกินแล้วร้ายเราบัดนี้ บัดเราร้อนเราก็ไปอาบน้ำเดะ
เออ
อยากอาบตลอดน้ำร้อน
เพิ่นน่ะห้ามบ่ให้อาบตอนคืนอีกบ่
โดย
<laughs>
บ่สมัยแต่ก่อนมันบ่มีไฟเนาะ
บ่หนึ่งมามันบ่มีห้องน้ำเนาะแต่กี้
เราย้านหมู่ย้านลม แม่นบ่มีห้องน้ำแล้วก็บ่มีไฟเนาะ
ลงไปอาบกลางเดินน่ะเพิ่นก็ย้านทางอัน
ล่มเนาะ
ตาบ่เห็นแหน่ย้านล้มแหน่เนาะแต่กี้
โดยเออ เพิ่นเพิ่นหัวโบราณเพิ่นบ่ได้เช็กประวัติคุมื้อมันบ่ได้คือกันเนาะ
เฮ้อข้อยหั้นบ่เป็นข้อยอาบข้อย
อาบได้หมดเราก็เห็นเขาอาบตอนดึกดื่นก็เดะ มันร้อนนอนบ่ได้
ข้อยก็อาบคือกัน
ลูกก็ ตีงไปตีงมานี่บ่หยุดบ่เซามันร้อนนะเหือก็ไหลเต็มหมดในโตในหน้าน่ะ
เออ อืม
มันก็ทรมานเราเนาะว่าโอ้ยสิตายแล้วร้อนนะหายใจก็บ่ออกอาบน้ำพอมีแรงยาวอาบน้ำแล้วเพิ่นก็ดิ้นได้ดีใจมันมีแรงหั้นนะ
เออ แม่นนั่นแหละมันร้อนเนาะ
แม่ว่าอย่าอาบบอกมึงเอาไผบอกมึงให้อาบน้ำมันสิออกยากลูกสิโตใหญ่แล้วว่ะ โอ้ยว่ะ
<laughs>
ตายแล้วเราว่ะ
เออเพิ่นก็ถือของเพิ่นเนาะ
ทักแม่เราหัวโบราณอีหลีแหละ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยคุยกับอันสาวป๊อกกะเพิ่งพอสมควรแล้วเนาะให้เราพักผ่อนก่อนบัดนี้ <laughs> สิได้ขออันโจะคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าหวังว่ามาบัดนี้ก็คือสิได้เห็นหน้าหลานแล้วแหละเนาะ
โอ้ย ก็คองก็บ่รู้ว่าสิออกมื้อใด
<laughs> โดย
เอ้ย บางเทื่อสิย่างสิลุกก็ยากเนาะ บางเทื่อกินอิ่มหลายหั้นนะ มันก็กินได้กินแต่บ่หลายดอก
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ย รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะรอเบิ่งหน้าลูกของอันสาวป๊อกเพิ่นไปพร้อมกัน
โดย
เดือนนี้ก็แม่นเดือนคองเดือนรุ่นแล้วจักสิแม่นมื้อใด <laughs> โดยอ่ะสบายดีเด้อ
โดย จักสิวันที่ใด จักสิกลางคืนกลางวันยังบ่รู้
โดยโดยอ่ะสบายดีสาวป๊อก
สำบายดี